อีลาผู้งามแท้ ลูกมาเลาะขายเครื่องไปซี่ตลอดหวา
โดย
ลูกมากับแม่หวา
โดย
ลูกมาแต่ไส
เฮามาแต่บ้านหาดเสี้ยว
บ้านหาดเสี้ยว โอ้ลูกขี่รถใหญ่มาหวา
รู้จัก
รถจักรโอ้ยผู้งามแท้ใส่ลูกขายอย่างไรให้ตู้เบิ่งดู ใส่ตู้เบิ่งไหม
กุ้งกับหอยจูบ
เอานี่ออกเบิ่งดูให้ขอเบิ่งหน้าผู้งามแท้ ผู้หน้าเด็กน้อยลูกได้จักปีละ
ได้เก้าปี
เข้าโรงเรียนแล้ววะลูก
โดย
เข้าห้องใดละ
ปสาม
นับเงินเป็นบ่นี่
โดย
บ่ย่านเบิ่งมีหยังแน่ตู้เบิ่งดู อันนี้เบิ่งปลาเบิ่ง อันนี้ กุ้ง กุ้ง อันนี้หอยอันนี้ไม่อย่างลูก
กะปูกับ
กระปู เบิ่งดูตู้เบิ่งดูนี่กระปูนี่ เบิ่งจับคนละคนละเบื้องดูเบิ่งเออคุณน่าเฮ็ดมือยาวๆอีกกระปูหาเองวะลูก
โดย
ไปหาเองได้ไปนะแม่บอก เบิ่งตัวนั้น โอ้ยคำหู้แท้ลูกเบิ่งไข่เบิ่งดูไม่อีหยังนี่ แน่แน่ไข่อยู่นี่เด้เด้ไข่อยู่นี่เด้ เอาดึงตัวนี้ออก กูหน้ามือนะเศษถุงแนวนี้อีกได้นี่นะ โอ้ยคำหูเอา เบิ้งเบิ้งมีตัวอีหยังเนี่ย มีตัวกบมีตัวเอียนราคาเท่าไหร่นี่ลูก
เหรียญเลย
ฮะ
เหรียญถุงละแสน
ทองละแสนเงินน่ะเพิ่งเดือนเพิ่งงามเลยมาตัวสีซื้อสวยด้า
โดย
อ่าตัวปูกับตัวเอียนราคาเท่าไหร่ลูก ไล่เป็นบ่
เป็น
เป็นวะ
โดย
ตัวเอียนเท่าไหร่
เหรียญแสนหนึ่ง
เอียนแสนหนึ่งกระปูเท่าไหร่
กะปูซาวพัน
แล้วรวมเป็นเท่าไหร่
แสนซาว
แล้วได้เงินแล้วลูกบ่ย่านคนที่ดึงกระเป๋าลูกหวา
นะยาน
ย่านบ่มีสติบ่
นะ
บอกบอกแม่ว่าจะจะปะลูกไก่หลายสิเด้อแม่ลูกอยู่สายเส้นเดียวนี้
มาของก็ไปเบ้าทางหน้า
โอ้ยตุ่นแท้อย่าปะแม่ไก่หลายเด้อลูกเด้อ
โดย
โอเคเดี๋ยวตู้เอาเงินให้ หามา ลูกคู่ว่าลูกเป็นเด็กดีของสังคมมานะ พูดตัวว่าว่าเป็นเด็กดีนะ
โดย
ซอยเหลือพ่อแม่เด้อ
โดย
เอาอันนี้ตู้ให้ ค่าอย่าง ค่าเอียน ค่าเอียนกับค่า
กะปู
กระปูเนาะ
โดย
อันนี้ตู้เอาให้เด้อเอาเป็นค่าเฮียน ไปซื้อขนมไปโรงเรียนซื้อปื้มซื้อสอเด้อ
โดยขอบใจ
โดยคำมุลูกลูกลูกซื้อหยัง ลูกซื้อหยัง
เฮาชื่อตามนนะ
บ่ได้ยินคักเอานี่ออกเบิ้ง
เฮาชื่อตามน
ตามนโอ้ยสมตาแท้ตามนยิ้มให้ตู้เบิ้งได้ด้วยบาทหนึ่ง
โดย
ตามนเป็นเด็กคำหูเด้อไป โดยคำหูโอ้ยนกกระงามแท้ไปลูกไป เด็กน้อยนะเห็นบ่ ก็เจ้ายังหากินเป็นนะเด็กน้อยนะ ไปเลาะขายเครื่องกับแม่ แม่ก็สิจอดไปเป็นระยะระยะ เห็นบ่ผู้ใดยังเป็นเด็กงอแงนะเขาเจ้าทำมาหากินเป็นละเด้อเด็กน้อยนะ เป็นตาหักตาแพงผู้งามผู้งาม